ทางนี้มันมาทางนี้เนี่ยมาที่ไหน
อรุณสวัสดิ์ครับ
เหลืองได้เหลือง
จับงูเลยครับ
มันจะขึ้นต้นชมเทศหรือไง
งูหลามนะครับงูหลาม
หลามเหรอ
งูหลาม
ไหนเชือกข้างไหมเนี่ย
เชือกที่เส้นที่เส้นมันรู้ขาด
ไม่ใช่นี่นี่ ไปไปไอ้นี่ไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้มึงไงไปให้หมามาเดี๋ยวมันนั่นเอา
ไอ้แค่นั้นไอ้หอมแดงไป
ไม่ให้
ไม่ได้เลยยังอีก แดง
ลุยเลยละ
มันจะไปเอาไก่ในกล่องอีก ดูพอ ดูผู้จัดการใช่ไหม
น่กล้องกูกันเนาะ
พังเลย
จะได้มันมันหนีแล้ว เชือกก็ขาดเรื่อย
เส้นนั้นละ
เรียบร้อย
ไม่เอามีดไม่ถึงเส้นนั้น
โอ้ยนี่ยาวอ่ะ
เอามีดที่ตัดเชือกก่อนนี่มีดตัดเชือกก่อนนี่
เอาเอาออกที่คอมันเนี่ยผู้ใหญ่นะที่คอมันนะเส้นขาวอ่ะ
ได้เลยนะครับ
เส้นขาวไม่
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใส่ถุงให้ได้ก่อน
<laughs> หนักนะน่ะ แล้วแล้วใส่ถึงจะออกไงนะพุทธเส้นขาว
อ่านั่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดแล้วมันจะจับไม่ได้
อ๋อ
ไปยกไม่ขึ้น
โอ้โหหนัก
โอ้ยหนักไงครับ
ระวังนะผู้ใหญ่
เรียบร้อย
เส้นคอไม่ออกไง
เดี๋ยวมันก็รูด
หลุดไม่ได้เงื่อนตาย
ดูตัวหน่อยครับ
มันก็จะยืดนี้
ไม่หลุดมั้งผู้ใหญ่ เส้นแดงก็พัดมัดอยู่
เดี๋ยวไปปล่อยแล้วจะยืดมั้ง
มันรู้นี่มันรู้ไปนู่นไปนู่น
ได้
มาทางนี้
ครับขึ้นสู่ธรรมชาติ
ไปไปอยู่ป่าอ้อย
ดูตอนปล่อยกันครับมาครับปล่อยครับ คืนสู่ธรรมชาติ โอ้ยรัดเลย อ้าว เดี๋ยวมันก็เลื้อยไปรู้ งูหลามนะครับ ผูกโบไปด้วย เห็นไหมครับ งูหลามนะครับ อืมตัวสวยมากแล้ว ไม่เท่าไหร่ครับตัวนี้ยาวไม่ถึงสองเมตร ไม่ไม่ผอมเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ว้า อ้วน นั่นแน่มีการหยุดมองกู นี่ครับปล่อยเขาเข้าป่าธรรมชาติไปแล้ว ป่าหลังบ้าน จบคลิปครับ